สปช.และคณะกรรมการชุดนี้ได้ทำอะไรบ้างนี่เรื่องที่หนึ่งนะฮะเรื่องที่สองเรื่องมวลชนนี่ก็ยังจะดำเนินการต่อไป อาตมาจึงเรียกร้องให้พระสงฆ์ทั่วประเทศและมวลชนทั้งหลายได้เชื่อมั่น ในสนพ.และภาคีเครือข่ายว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไป ให้มีความเชื่อมั่นและก็มาร่วมเป็นมวลชน ข้อที่สามก็จะมีการสัมมนาให้ความรู้ทางด้านวิชาการทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติเพื่อช่วยกันพิทักษ์ปกป้องพระพุทธศาสนาทั้งในประเทศนี้และในทั่วโลกและก็พูดถึงการปฏิรูป ที่เป็นการปฏิรูปในการพัฒนาอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นการทำลายล้างคณะสงฆ์และพระพุทธศาสนาโดยรวม
พระอาจารย์ครับอย่างอย่างแนวทางข้อเสนอสี่ข้อที่ทางของของชุดคุณไพบูลย์นะครับ
อย่างสี่
ที่มองว่าเป็นอคติเนี่ยตรงนี้เรามองว่ามันมันเพราะอะไรยังไงครับ
ก็อย่างที่อาตมาบอกว่าหนึ่งคณะกรรมการสิบหกท่านเนี่ยก็มาจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดโดยเฉพาะ มีความสุดโต่งทั้งการเมืองและทางด้านศาสนาและเจตนาก็ชัดเจนว่าหนึ่งเจตนาจะอาศัยอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่ในการล้มล้างการปกครองคณะสงฆ์โดยการเขียนพรบขึ้นมาใหม่ พระบัญญัติคณะสงฆ์ขึ้นมาใหม่สองเจตนาในการนำ เอาเรื่องของพระสงฆ์ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องของส่วนรวมเลยแต่เอาเรื่องของความเสียหายไปด่าทอในสภาอย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่สามารถจะรับได้คณะสงฆ์ทั้งประเทศก็ไม่สามารถจะรับได้
แล้วสี่ข้อนี้เอ่ออยากให้ยุติไปรัฐบาลยุติไปหรือว่า ถ้าดำเนินการต่อเรื่องปฏิรูปศาสนาเนี่ยควรจะทำยังไงบ้าง
รัฐบาลต้องแสดงท่าทีที่ชัดเจนนะว่าขอให้ยุติอย่ารับเรื่องของทั้งสี่ทั้งสี่ข้อนี้มาดำเนินการเพราะถ้ารับเรื่องมาก็จะเกิดปัญหาแน่นอน
ยังไงครับปัญหาที่
ปัญหาก็คือความไม่เข้าใจระหว่างคณะสงฆ์กับรัฐบาล คณะสงฆ์ที่จะมาพูดถึงเนี่ยหมายถึงพระสงฆ์ส่วนใหญ่ที่ก่อเกาะกลุ่มกันในในภาคีเครือข่ายเนี่ยก็จะไม่พอใจในเรื่องนี้ก็จะกลับมารวมตัวกันก็จะมาทำกิจกรรมมาทำอะไรอีกก็จะเป็นปัญหาของบ้านเมืองเป็นปัญหาของการปกครองต่อไป
ถ้าจะไปรูปเรื่องเอ่อพุทธศาสนาเนี่ยอยากให้แนวทางเป็นยังไงบ้างครับ
ปฏิรูปที่โครงสร้างเราต้องดูที่โครงสร้างว่าเวลานี้โครงสร้างของคณะสงฆ์เป็นอย่างไร
ต้องร่วมกัน
แล้วเราอยากเห็นการปกครองในวันข้างหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรให้สอดรับกับโลกสมัยใหม่ จะทำอะไรอย่างไรก็ควรจะมีสัดส่วนจากผู้คนที่มีความหลากหลายรวมทั้งคณะสงฆ์ด้วยมาร่วมกันแต่ต้องดูที่โครงสร้างไม่ใช่ดูที่ตัวบุคคลดูที่คุณูปการไม่อยู่ที่ความเสียหายทุกวันนี้พูดแต่เรื่องความเสียหายพูดแต่เรื่องความไม่ถูกต้องไม่ดีงามซึ่งเป็นส่วนน้อยเท่านั้นเองถามว่าคณะสงฆ์ยอมรับไหมยอมรับแก้ปัญหาไหมแก้ปัญหานะฮะ